พี่น้องแรงงานหรือพี่น้องที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย ที่ต่อสู้ หาเช้ากินค่ำเขาลำบากของเขาอยู่แล้วไม่ว่าจะปีไหนก็แล้วแต่รัฐบาลมีหน้าที่ที่จะช่วยเขาผมขอสื่อสารไปกับคนที่มีเงินผมขอสื่อสารไปกับคนชนชั้นกลาง ตลาดหุ้น ตลาดหุ้นตั้งแต่มีรัฐบาลชุดนี้เข้ามาเมษาปีที่แล้วจนเมษาปีนี้ตลาดหุ้นหายไปสองล้านล้านครับ Market Cap ตลาดหุ้นไทยเป็นตลาดที่ต่างชาติขายออกมากที่สุดเป็น เจ็ดหมื่น ล้านบาทอย่างที่เห็นอย่างตัวเลขนี้ครับ พูดถึงทั้งด้านอุปทานทั้งอุปทานแล้วก็อุปสงค์ทั้ง supply แล้วก็ demand ของประเทศไทยดัชนีผู้ผลิตอุตสาหกรรมตกลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคตกลง สามเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับระบบเศรษฐกิจไทย เศรษฐกิจไทยแบบระดับกลางและระดับบนด้วยนะ ไม่ต้องพูดถึง คนที่ต้องทำงานหาเช้ากินค่ำไม่ต้องพูดถึงพ่อค้าแม่ขายพวกเขาลำบากมาโดยตลอด ไม่มีใครที่จะเหลียวแลอยู่แล้วแต่นี่พูดถึงระดับเศรษฐี ว่าปากท้องของพวกเขาก็ยังไม่ได้ดีขึ้นเลยถ้าเกิดคุณดูตัวเลขตามดัชนีพวกนี้ ต่อไป คำถามต่อมาก็คือพฤษภาคมปีหกหกถึงปีหกเจ็ดมีอนาคตขึ้นไหมครับ ประเทศไทยยังมีอนาคตไหมครับ ประชาชนยังมีความหวังไหมครับว่าเรายังมีอนาคตอยู่บนเวทีโลก ก็เช่นเดียวกันครับผมคิดว่าอนาคตของประเทศไทยจะไปต่อได้มันอยู่ที่การศึกษา มันอยู่อย่างที่นายกรัฐมนตรีเดินทางจากต่างประเทศพยายามที่อยากจะให้ประเทศไทยกลับไปยืนอยู่บนเวทีโลกภาษาอังกฤษของประเทศไทยตกลงขนาดไหนท่านดูเอาเองครับ จากอันดับที่เก้าสิบเจ็ดตกลงมาอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยหนึ่ง แพ้ประเทศกัมพูชาแพ้ประเทศลาวแพ้ประเทศเมียนมา อาจจะอยู่ในระดับเดียวกันอาจจะไม่เป๊ะขนาดนั้นแต่อยู่อันดับรั้งท้ายของอาเซียนแน่นอน แล้วอย่างนี้ประเทศไทยจะมีอนาคตอยู่ในเวทีสากลอยู่ในเวทีโลกในโลกใบใหม่นี้ได้อย่างไร หรือจะบอกว่าเราจะชวนคนมาท่องเที่ยวเยอะๆการท่องเที่ยวคืออนาคตของประเทศไทยเราจะเอาคนที่เก่งเรื่องเกี่ยวกับดิจิตอลเป็น digital nomad มาให้อยู่เต็มเชียงใหม่มาให้อยู่เต็มภูเก็ต เราจะดึงการลงทุนมากมายเอาคนเก่งๆวิศวกรรมคนออกแบบดีไซน์จากสแกนดิเนเวียมาอยู่เต็มประเทศไทยให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางเป็นสวิตเซอร์แลนด์ ขอโทษเถอะสวิตเซอร์แลนด์ผมเพิ่งไปมา พี เอ็ม สองจุดห้า เขาอยู่ประมาณสิบกว่า คนเชียงใหม่นี่ พี เอ็ม สองจุดห้า ล่อไปสามร้อย สี่ร้อยกว่าคนที่เขามีความสามารถจริงๆใครเขาอยากจะมาครับเพราะหกเดือนมันออกจากบ้านไม่ได้เนี่ย อันนี้คือพื้นฐานแค่สิทธิในการมีลมหายใจ ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้พวกนี้มันเป็นเรื่องพื้นฐานสำหรับประเทศที่ต้องการที่จะมีอนาคตในการดึงดูดการลงทุนในการดึงดูดคนเก่งๆในการดึงดูดให้คนมาท่องเที่ยวตัวเลขนี้ครับจากมกราคมกุมภาคมสองห้าหกหกกับสองห้าหกเจ็ดจำนวนผู้ป่วยเฝ้าระวังจากมลพิษทางอากาศเพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ กับ ห้าเปอร์เซ็นต์ คุณจะไปดู hotspot hotspot อะไรว่ามันลดลงโอเคอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่คุณอย่าดูตัวเลขด้านเดียวสิ ตัวเลขของผู้ป่วยสุขภาพที่เป็นประชาชนของคุณเองเนี่ยมันเพิ่มขึ้น เอาตัวเลขเบาๆมากที่สุดนะเนี่ยผมพูดเพราะวันนี้เขาบอกให้ปาฐกถาเขาไม่ให้ปราศัยถ้าปราศัยนี่เอาให้มันกว่านี้เอาให้ผ้าขาวม้าบิดเลย อันนี้มัน อันนี้ ผมก็ขัดใจผู้จัดงานอยู่เหมือนกันบอกว่าเนี่ยงานมันปิดผมก็อยากจะปราศัยเขาบอกไม่ใช่วันนี้มันปาฐกถา แต่ว่าข้อมูลตรงนี้พี่น้องก็เห็นแล้วว่าการเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตสโลแกนประโยคเดียวที่ทำให้พรรคก้าวไกลเลือกตั้งและประชาชนให้ความชอบธรรมมากที่สุดสิ่งที่ประชาชนต้องการมากที่สุดคุณไม่ต้องมาเป็นพรรคผมคุณก็คงต้องอยากให้การเมืองดีใช่ไม่ใช่ คุณก็ต้องการให้ปากท้องมันดีใช่ไม่ใช่คุณก็ต้องการให้ประเทศมันมีอนาคตใช่ไม่ใช่ ตัวเลขมันไม่เป็นอย่างนั้นนะดิ และนี่คือสาเหตุที่พรรคก้าวไกลถึงต้องการจัด Policy Fest หก Big Bang ในตรงนี้เพื่อที่จะให้พฤษภาปีนี้ พฤษภาที่แสนจะหดหู่ที่เราเพิ่งสูญเสีย เยาวชนคนหนุ่มสาวไปหนึ่งคนนี้ ให้กลับมามีความหวังอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ความหวังมันพูดง่ายครับ พี่น้องประชาชนที่อยู่ตรงนี้พี่น้องประชาชนที่อยู่ตามบ้านฟังอาจจะไม่ชอบพรรคก้าวไกลก็บอกไอ้พิธามันเอาอีกละ มันก็ความหวังพูดไปเรื่อยอ่ะ เดี๋ยวก็โหนู่นโหนี่เดี๋ยวก็คิดคำพูดสวยหรูพูดออกมาว่าความหวัง ผมว่าเราต้องมาพูดคุยกันครับว่าการที่ทำให้มีความหวังอะสมการของความหวังมันคืออะไร หก Big Bang นี่คือการทำงานฝ่ายค้านเชิงรุกอย่างที่ผมเคยสัญญากับพวกคุณเมื่อปีที่แล้ว สัญญาตอนที่ผมไม่ได้เป็นรัฐบาลแล้วผมบอกว่าผมไม่รังเกียจในการเป็นฝ่ายค้านขอซื่อสัตย์กับตัวเองทางการเมืองและทำงานเป็นฝ่ายค้านเผลอๆถ้าฝ่ายค้านตั้งใจทำงานทำงานได้เยอะกว่ารัฐบาลนี่ครับพี่น้องครับ